สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เอลเซ่
ร้องทุกข์กับบรรจงก็นำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับเรื่องที่ชาวบ้านไม่รับความเป็นธรรมวันนี้ก็มีปัญหาเดือดร้อนมาจากที่บ้านหนองสโหนอยู่ที่หมู่ห้าตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาบอกว่าเนี่ยถนนทางเข้าออกหมู่บ้านอยู่ในสภาพที่ว่าชำรุดทรุดโทรมตั้งแต่รุ่นตาทวดยายทวดพังเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นโคลนตมรถราสัญจรลำบากนะฮะ นี่นะครับสภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้เนี่ยได้มีการส่งเรื่องราวร้องทุกข์มานะฮะบอกว่านี่นะครับ อยากจะให้เนี่ยมีการเนี่ยปรับปรุงสภาพถนนหน่อยเดือดร้อนหนักในชุมชนเองก็มี ผู้ป่วยติดเตียงพักอาศัยอยู่สองคนเวลาพาคนป่วยไปหาหมอแต่ละทีเนี่ยทุลักทุเลนะฮะ รถเนี่ยก็ไม่กล้าจะเข้ามารับเพราะว่าถนนหนทางมันลำบากนะครับ นี่นะครับ ผู้สื่อข่าวได้ไปที่บ้านหนองสโหนอยู่ที่หมู่ห้าตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเป็นพื้นที่ท้ายหมู่บ้านที่เรียกว่าคุ้มหนองกะเหลืองมีชาวบ้านมาปลูกบ้านพักอาศัยอยู่ตามไร่สวนจำนวนสิบเอ็ดครัวเรือนซึ่งเป็นถนนลักษณะเป็นดินโคลนดินแดงอะนะก็คือเป็นถนนลูกรังอย่างนี้นะ ความกว้างเนี่ยก็ประมาณสักห้าเมตรหกเมตรระยะทางก็ประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรกว่าๆนะครับ แล้วก็เป็นตรอกซอยเชื่อมไปหาบ้านเรือนแต่ละหลังที่ตั้งอยู่กระจัดกระจายสภาพนะฮะ เวลาฝนตกก็มีน้ำท่วมขังนะครับ แล้วก็เนี่ยถนนเละพูดง่ายๆนะครับ นี่นะฮะ ส่วนชาวบ้านที่ร้องเรียนมาเนี่ยนะนางวาสนาระแวงอายุห้าสิบเอ็ดก็ได้สะท้อนถึงปัญหานะครับเรื่องของการเนี่ยเดินทางเข้าออกฮะ ก็มีปัญหาอย่างยิ่งเลยนะครับโดยเฉพาะเนี่ยบอกว่าเนี่ย คือต้องพาผู้ป่วยเนี่ยนะครับ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะทุลักทุเลนะครับ อยากให้นะฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยเหลือหน่อยเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
จริงค่ะต้องเหมารถเขาเข้าออกที่บรรจงช่วยด้วยถนนหนทางคุ้มหนองกระเหลืองมันยากลำบากมากเวลาคนป่วยติดเตียงก็ต้องใส่รถสาลี่เข็นออกไปแล้วก็ให้รถหนึ่งหกหกเก้ามารับที่ปลายทางหัวไร่ มันลำบากจริงๆค่ะต้องเหมารถเขาเข้าออกอย่างที่เห็นนี้แหละค่ะหลายปีแล้วตั้งแต่พ่อแม่แล้วก็มารุ่นลูกแล้วก็ลูกของลูกตอนนี้ก็สิบเอ็ดหลังคาเรือนแต่ยังไม่มีน้ำประปามาถึงคุ้มหนองกระเหลืองเลยค่ะ
น้ำประปาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ถนนด้วยเนาะ
ถนนด้วยขอสองอย่างแค่นี้แหละค่ะจงช่วยด้วยค่ะคุ้มหนองกระเหลืองอยากเจริญเหมือนเขาบ้างลำบากมานานแล้วค่ะถนนหน
นี่นะครับอันนี้คุณวาสนานะอีกคนนึงเนี่ยคุณป้าลมหวนเนียมสูงเนินนะบอกว่าเดือดร้อนเวลาฝนตกถนนเละเป็นโคลนเดินทางเข้าออกลำบากอยากให้อบต.ในพื้นที่มาปรับปรุงถนนให้ดีกว่านี้เพราะในพื้นที่ก็มีผู้ป่วยติดเตียงสองคนอย่างที่บอกนะครับทีนี้นะผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามกับทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสูงเนิน นายรัชกิจกาดสูงเนินซึ่งบอกว่าเนี่ยจริงๆทางอบต.ก็ยินดีนะเข้าไปดูแลช่วยเหลือแต่มันติดปัญหาเรื่องหนึ่งฮะคุณผู้ชมฮะ ก็คือว่า ถนนทางเข้าออกนะฮะหมายถึงว่าเนี่ยในระยะทางของถนนเนี่ยที่มันมีระยะทางประมาณ หนึ่งกิโลเมตรกว่านี่นะครับแต่ว่ามันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งฮะคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าเนี่ย ตรงถนนทางเข้าออกระยะทางประมาณสามร้อยเมตรเนี่ย มันกลายมันยังเป็นที่ดินของส่วนบุคคลอยู่นะครับ หมายถึงว่าเป็นที่ดินที่ยังไม่ได้มีการยกเป็นทางสาธารณะนะครับนี่นะฮะ ทำให้เนี่ยทางอบต.เนี่ยคือไม่สามารถที่จะใช้งบประมาณเนี่ยเข้าไปดำเนินการได้นะครับ นี่นะฮะ คือมันติด ในข้อจำกัดทางกฎหมายอยู่เนื่องจากว่าเนี่ยทางเข้าออกนะฮะระยะทางประมาณสามร้อยเมตรยังเป็นกรรมสิทธิ์ที่ดินของส่วนบุคคลนะครับยังไม่ได้มีการยกเป็นทางสาธารณะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอ่า ก็เลยบอกว่าเนี่ยอยากจะให้ทางเจ้าของที่ดินเนี่ยนะ หมายถึงว่าเนี่ย ส่วนที่เป็นทางเข้าออกเนี่ยยกให้เป็นที่สาธารณะทางสาธารณะ สาธารณประโยชน์เนี่ยอบต.เขาจะได้จัดงบเข้าไปดำเนินการได้นะครับส่วนกรณีที่ว่ามีผู้ป่วยติดเตียงเอ่อเข้าออกลำบากนั้นอบต.ก็จะคอยดูแลช่วยเหลือ ที่ผ่านมาก็ดูแลมาโดยตลอดนะส่งทีมงานอสมไปดูแลความเป็นอยู่ไม่ได้ทอดทิ้งเอาเดี๋ยวลองฟังนายกอบต.หน่อย
ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่นะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับว่าเป็นที่พื้นที่ของผู้ที่ร้องเรียนนะครับเรายินดีที่จะเข้าไปดูแลนะครับแต่ทีนี้ เราต้อง พิสูจน์นะครับว่าเป็นที่เป็นทางสาธารณะจริงๆเราถึงสามารถดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ได้ครับพี่น้องประชาชนที่ มีที่ดินอยู่ละแวกนั้นถ้ามอบให้ทาง หน่วยงานราชการเป็นทางสาธารณะ นายกยินดีที่จะพัฒนานะครับดำเนินการ ให้เรียบร้อยครับ
ครับ แต่ส่วนผู้ป่วยติดเตียงเราก็ดูแลมาโดยตลอด
ครับเราก็ดูแลมาโดยตลอดนะมอบถุงยังชีพนะครับทีมงานอสมนะครับก็เข้าไปดูแลนะครับ ช่วยเหลือตลอดครับนายกยินดีมากครับที่จะดำเนินการนะครับขอให้เป็นไปตามระเบียบข้อกฎหมาย
เนี่ยนะครับ ทางนายกก็บอกว่าอ่ะ ให้มีการโอน ไอ้กรรมสิทธิ์ของทางเข้าออกเนี่ยให้เป็นทางสาธารณะเพื่อจัดงบไปดูแลถนนนะครับ นี่นะครับแต่ว่าที่นายกบอกมาเนี่ยก็คือมันติด ไอ้ตรงส่วนประมาณสามร้อยเมตรนะสามร้อยเมตรเพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ย ถ้าเป็นทางสาธารณะเนี่ยก็น่าจะดูแลได้นะอย่างน้อย เอ่อยังไม่ได้เป็นถนนคอนกรีตหรือลาดยางเนี่ยเอาหินคลุกเอาหินเกล็ดอะไรไปโรยหน่อยให้มัน นะฮะสภาพถนนคือรถเนี่ยมันเข้าออกได้ดีกว่านี้เนี่ยก็น่าจะดีนะฮะนี่นะครับตอนนี้มันก็เละตุ้มเป๊ะไปหมดนะครับ อ่ะอย่าลืมนะครับช่องทางในการร้องทุกข์กับบรรจงก็ส่งรายละเอียดข้อมูลของท่านนะมาทางกล่องข้อความหรือว่า inbox เข้ามาไปที่เพจ Facebook บรรจงชงข่าวนะครับเข้าไปที่เพจ Facebook บรรจงชงข่าวนะแล้วก็ส่งรายละเอียดเข้ามาคลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้